ครับช่างโจ้ครับจากแต่งฟอร์จูนเนอร์วันนี้พามารีวิวสำหรับงานคาร์บอนเคฟล่าเนาะเผื่อใครชอบงานประมาณแบบนี้เนาะนี่งานเคฟล่าเนาะคันนี้พี่เขาก็จะใส่ไปเกือบทั้งคันแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาไล่ดูพาไปดูว่า สามารถใส่อะไรกันได้บ้างเนาะก็ตัวนี้จะเป็นงานครอบกระจกนะครับ งานครอบกระจกแท้ ของที่ร้านช่างเป็นงานแท้หมดเนาะเป็นมือเปิดมือเปิดแบบนี้นะครับ มือเปิดสังเกตความเงาเนาะมันก็จะเงากว่า บันไดข้างนี่บันไดข้าง เห็นป่ะเนาะ <laughs> แต่นี้พอดี มาแล้วฝนมันตกเนาะ วันนี้มันอยู่ข้างล่างเนาะบันไดข้างก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็พาไปดูอันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นตัว L ตัว L ด้านหลัง อันนี้สำหรับเสี่ยเลยนะ <laughs> เพราะว่า มันราคาพวกนี้งานพรีเมียมเนาะงานมือเนาะงานมือทำ handmade นะครับ ดังนั้น พวกฝรั่งชอบนะครับ พวกต่างประเทศชอบนะครับ พวกที่เขามีกำลังซื้อสูงๆเนาะเขาชอบงานที่ มัน handmade แล้วไปอยู่บนรถอย่างเงี้ยเนาะ เขาจะชอบงานพวกนี้กันนะครับ คนไทยก็ใส่ได้นะครับก็คนไทยก็ใส่ได้นะก็ อย่างที่ช่างบอกเนาะมันก็สวยกว่าแล้วก็เงางามกว่า นี่ก็จะเน้นเป็นงาน ภายนอกนะครับ งานภายนอก ก็ประมาณแบบนี้ นี่อย่างพวกนี้เป็นพวกคิ้วเห็นไหมคิ้วไฟหน้า กระจังหน้า มันพวกกระจังหน้าอะไรแบบนี้เนาะครอบไฟตัดหมอกนี่ เป็นแบบนี้ เป็นไง <laughs> สุดไหม <laughs> สุด <laughs> จะเล่นเล่นแบบนี้เลยแบบรถนอกไปเลยเวลาเล่นเราก็ ใส่แบบนี้เลย